เอาล้างรถก่อนล้างรถก่อน
น้ำเต็มเลย
สวัสดีครับพามาเบิ่งสถานการณ์น้ำล่าสุดเมื่อคืนฝนตกอย่างหนักไปซองเมืองหน้าก่อนมันกระท่วมละ นี่ น้ำท่วมถนนลาดยาง ทางเข้าบ้านหองขีบตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ สร้างนรินทร์ถอดจอดรถล่าง <laughs> สองนิ้วชูสองนิ้วเลยนะเล่นน้ำเล่นน้ำ ไปหาแหมาตึกเร็วไปหาแหมาเดี๋ยวป้าก็ขึ้นมานี่ เบิ่งน้ำท่วม ทุ่งนานี่บ่ต้องพูดท่วมมิดจีรี บ้านของขีบนี่รู้สึกว่าน้ำไหลพาเข้าบ้านเลยครับ เบิ่ง
ไปได้เออเนาะ
ได้ได้ได้ไปได้ไปได้
ไอ้เนี่ยนี่ที่ไปพี่ไอ้พี่นั่น
น้ำของเทียนเจ้าจูงเอา
ผมแม่นว่าจะเอาจู้เอาอ่ะ
โอ้ขันรถแนวนี่โอ้แล่นได้อยู่แล่นลงมาริมพี่
ไปยังจูงมันเลย มันไปน้ำหล่น
ผมแม่นมือนั่นพี่นั่นจะสี่ที่หนึ่งสีต้นร้อยว่า
เออของพ่อแล้วลุยไปได้กับนอก
เดี๋ยวน้องอีก
ค่าเครื่องหมูไม่นึง
มันสินอกอยู่บ่หัวเทียนมันอยู่สูงอยู่
เฮ้ยจูงเอาสั่นละค่อยไม่ค่อยเที่ยวพูดของมันเลยทั้ง
น้ำล้นทาง
ไป
พอยังกัน
เปิด
เปิดตีเปิดน้ำทางแห้งก็ว่า
ปันต้องเทียบท่วม
บ้านของขีบนี่น้ำเขาพาเขากลางบ้านเลย
ว่าแม่ต้องเข้ามาได้
ไปไปทางโน้นโพตาดิ
แล้วผู้ตัวบ่
ฮะ กลางบ้านท่วม
ท่วมเบิด ในบ้านน่ะท่วมเลยบ้านของขีบอ่ะ
เออ เขาก็เล่าพักผ่อนออกคนเป็นเศร้าสามสิบตัวอยู่
เบิ่งป้าบ่อนบ่แบบบ่แบบมาอยู่นี่ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่เบิ่งไงโอ้ยเพิ่งเพิ่นจอดล้างรถ สาดน้ำใส่มันก็เข้าเครื่องตัวเนาะ
เราก็สร้างหัวแล้ว
ผู้ใดอยากเล่นน้ำมาเด้อครับมาเด้อ บ้านห้องขีบน้ำท่วมแล้วไหลเข้ากลางบ้านน้ำเพียงแอว ผู้ใดมีกำลังก็ไปซอยพี่น้องบ้านห้องขีบย้ายของเลยเด้อ
รวมแล้วหน้าบ้านพ่อใหญ่หน้าบ้าน
หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านห้องขีบบ่ต้องห่วงท่วมเลย ลบแม่รถเขามาหุ่น มาได้มาได้มาเลย เพิ่นบ่หานมาบ่
มาเบิ่งน้ำ
ท่วมท่วมท่วมน้ำท่วมอุ้ยนี่
ในรถไปหลวงเนาะท่าน
ป้าบ่อนมาบูแป๊บบูแป๊บอยู่หัวหน้าไปหาแหมาไปหยังเฮา หน้าข่อยท่วมเบิดเพิ่นว่าเท่านั้นโว้ยก็น้ำมันไหลมันก็ท่วมตัวเนาะ
เราคือบ่จูงเนาะทางนี้เราก็ตั้ง
เราคือบ่จูง ก็ฟังเลยนะ มาติล่ะฟ้าวมาติล่ะ
น้ำเขาหัวเทียนมันแล้วนั่น
นั่น อยากสร้างอีกบาดนี้
น้ำเขาหัวเทียนมันเดี๋ยวคือบ่จูงเอาน้ำเขาหัวเทียนมันเลยนั่น
ไปได้ไปได้รถสูงรถสูง โอ้หญ้าเต็มรถเลย ปูม